ซ้าย สอง บาทขวา สองหมื่น ที่มีรุ่นนี้ต้องดูด่วนเลยนะครับผมนะรับซื้อ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะสวยๆรับซื้อ หนึ่งแสน นะครับแบบไหนหายากแบบไหนที่ได้แสนหนึ่งนะครับผมนะใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองร้อยแบบนี้กดเลขสองห้าให้ดูนะครับนะฮะใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองร้อยแบบนี้กดเลขสองห้าให้ดูหน่อยนะเดี๋ยวเอ็กพาไปดูนะครับว่าที่เขารับซื้อกัน สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตัวหายากต้องสังเกตตรงไหนนะตัวหายากต้องดูยังไงจุดจ่ายตังค์อยู่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้เอ็กจะพามาดูจุดจ่ายตังค์เหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองพันห้าร้อยที่เขารับซื้อกัน สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมนะก็เป็นเหรียญเล็กๆนะครับผมนะที่ราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับผมนะจุดสังเกตนะครับผมนะให้ดูที่พอพานนะครับเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ดูตรงภาพที่เอ็กให้ดูตามไปด้วยกันเลยนะครับผมนะจุดที่หนึ่งให้ดูที่พอพานนะครับผมนะจุดที่หนึ่งดูที่พอพานสังเกตดูนะครับผมมันจะมีขีดชี้ลงมาที่พอพานนะครับผมนะทางด้านซ้ายมือที่เป็นเหรียญละสองบาทเนี่ยนะครับผมนะก็เห็นไหมสังเกตดูว่าเขาจะชี้ไปที่หางพอพานนะครับผมนะลักษณะจะเหมือนฟอฟันนะครับผมนะถ้าเป็นแบบนี้ X รับซื้อเนี่ยไม่เกิน หนึ่งถึงสอง บาทไม่แพงครับนะเหรียญนึงไม่เกิน หนึ่งถึงสอง บาทแต่ถ้าเกิดชี้ไปตรงกลางพอพานแบบทางด้านขวามือนะครับสังเกตดูนะตรงเลขหนึ่งนะสังเกตดูนะครับผมนะเห็นไหมครับว่าขีดกลางพอพานนะครับถ้าอยู่ตรงกึ่งกลางพอพานแบบนี้นะครับผมนะ X รับซื้อนะครับผมนะ สองหมื่นถึงหนึ่งแสน บาทนะครับผมนะถ้าอยู่ตรงกลางพอพานนี้ X รับซื้อ สองหมื่น ถึงเอ่อถึง หนึ่งแสน บาทให้เพื่อนๆพี่พิจารณาดูให้ดีนะครับว่าตรงพอพานเนี่ยที่มันจะมีขีดชี้ลงมาเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับผมนะแบบทางด้านขวามือนี้หรือว่าอยู่ริมขวามืออ่าอยู่ริมขวามือพอพานแบบทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับผมนะลองสังเกตดูเป็นฟอฟันหรือว่าอยู่กึ่งกลางนะครับผมนะแล้วก็จุดที่สองนะจุดที่สองให้เพื่อนๆพี่สังเกตดูตรงที่เลขยี่สิบห้านะครับผมที่เป็นเลขไทยนะครับผมนะเหรียญอ่าที่ได้ สองหมื่นถึงหนึ่งแสน เนี่ยนะครับผมย้ำนะครับต้องเป็นยี่สิบห้าตังค์ถ้าเป็นห้าสิบตังค์ไม่ได้นะครับถ้าเป็นห้าสิบตังค์เนี่ยเขาขีดกลางพอพานอยู่แล้วฉะนั้นไม่เอาเอ็กต้องการยี่สิบห้าตังค์ฉะนั้นให้เพื่อนๆพี่สังเกตตรงเลขยี่สิบห้านะครับผมนะถ้าเป็นด้านซ้ายมือตัวที่ไม่มีราคาสังเกตดูว่าตรงหางเลขห้าเขาจะม้วนกลับหลัง นะครับเลขสองกับเลขห้าให้สังเกตตรงเลขห้าเขาจะม้วนกลับหลังนะครับผมนะอันนี้คือไม่มีราคานะครับแต่ที่เรารับซื้อ สองหมื่น หนึ่งแสน ให้สังเกตด้านขวามือครับนะเลขสองแล้วก็เลขห้าให้สังเกตตรงที่เลขห้านะครับปลายเลขห้าจะชี้ตรงอ่าแบบนี้รับซื้อ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน ครับผมนะไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายเลยนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆนานๆจะพบทีหนึ่งนะครับผมนะ X ทำมาเกือบสิบปีเนี่ยเจออยู่ สองสาม เหรียญเท่านั้นนะฉะนั้นอ่าอันไหนที่มันแพงอันไหนที่ไม่มีราคานะครับนะเอ็กแจ้งเพื่อนพี่ไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้หาง่ายนะครับถ้ามันหาได้ง่ายไม่มีใครเขาซื้อแพงหรอกนะครับผมนะแล้วสุดท้ายฝากเตือนด้วยนะครับผมนะใครที่เคยเจอเราส่งภาพเหรียญเก่าแบงค์เก่าไปแล้วขอให้เราทำใบรับประกันใบรับรองกดเลขสี่ให้ดูหน่อยนะผมนะใครที่เคยเจอเราส่งภาพเหรียญเก่าแบงค์เก่าไปแล้วขอให้ทิ้งสี่แสนห้าแสนให้เป็นล้านเลยแล้วบอกว่าเราทำใบรับประกันอ่าใบรับประกันใบสัญญาการซื้อขายใบสมัครเข้าสมาคมใบจองคิวหรือใบเสียภาษีอะไรต่างๆนะครับทุกท่านพี่ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับผมนะสุดท้ายนะครับพวกนี้จะให้ราคาแพงนะหลอกให้เราแบบว่า ว้าวกับเงินที่เขาจะให้นะครับผมโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านเลยนะสุดท้ายเราโอนเงินสี่ห้าร้อยเพื่อคิดดูว่าถ้าเกิดราคาแพงขนาดนั้นทำไมสี่ห้าร้อยเขาถึงออกให้เราไม่ได้ถูกไหมร้าน X เนี่ยนะครับผมแล้วเวลาจะซื้อขายเนี่ยก็คือซื้อมาขายไปซื้อถูกเขาเรียกว่าซื้อให้ให้มันถูกกว่าราคาที่เราจะขายเราจะได้กำไรนะครับสมมุติว่าเขาตีราคาให้หนึ่งแสนนะเป็น X X ต้องขายได้อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสนสองหมื่นแล้วฉะนั้นกำไรหนึ่งหมื่นสองหมื่นต้องมีอยู่แล้วนะครับผมนะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอกให้เป็นล้านเนี่ยแสดงว่าโอ้โหกำไรเขาต้องสองสามแสนอยู่แล้วนะครับผมนะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับสี่ห้าร้อยไม่มีใครเรียกเก็บหรอกครับนะร้านที่รับจริงซื้อจริงไม่มีใครเรียกเก็บนะครับผมนะใครที่ให้เก็บเรียกเก็บตังค์นั่นคือมิจฉาชีพครับจำไว้ถ้าเจอหน้า X นะครับผมจำหน้า X ไว้เลยนะครับผมนะรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าไม่ต้องโอนใครให้โอนนั่นคือมิจฉาชีพครับ